เกิดอาการ5 ทุ่ม 46ปวดขึ้นสมองเลยจมูกแล้วก็มีหัวแล้วนอนก็ต้องนอนหมอนรองคอ รู้สึกวิงเวียนศีรษะจะเป็นลมพูดอะไรก็ไม่ได้ได้แบบแค่นี้เลยเพราะมันแสบจมูกมากเลย แล้วก็ต้องล็อกแขนไว้ต้องนอนตรงอย่านอนเอียงนอนเฉียงนอนตะแคงเด็ดขาดเลย1วันกับการทำจมูก ตอนนี้เป็นเวลา 18:10 น.ของวันที่ 4 ตุลา 2568 จริงๆมันก็ไม่ได้บวมนะมันก็รู้สึกปวดตรงนี้ปวดแล้วก็เจ็บเจ็บปวด ครบ1วันแล้ว24 ชั่วโมงก็จะไปทำการล้างหน้าคลีนหน้าออก ล้างพวกที่เป็นรอยเลือดเนี่ยออก แล้วก็จะไปกินข้าวกินยาปฏิชีวนะแล้วก็กินยาพาราเหมือนเดิม นะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้ว ก็มาทำความสะอาดแผลตรงนี้กัน พยายามอย่าให้มันมีเลือดมา ใช้ cotton bud แตะเข้าไปในรูจมูกดูซิว่ามันมีเลือดไหม น้ำที่เราใช้แรกๆอาจจะใช้น้ำฝักบัวใช้ฝักบัวราดมาราดลงมาแล้วก็ลูบลูบลูบแล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าล้างปกติเลย ก็ใช้ฝักบัวแล้วก็ใช้ตอนสุดท้ายก็ใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาดล้างอีกรอบนึงแล้วก็ใช้ผ้า ขนหนูเล็กๆเช็ดซับหน้า โอ้มีเลือดอยู่นี่เป็นเลือดบนน้ำมูก ค่อยๆซับออก ก็ใช้สำลีอันเป็นสำลีไร้ขนนะ ค่อยๆเช็ด ดูแล้วมันก็ไม่จะมีเกล็ดเลือด วันที่ 5 ตุลา 2568 เวลา 10:19 น.ล้างหน้าได้วันที่ 2 ก็ทาขี้ผึ้ง ทำความสะอาดตรงบริเวณแผลไม่ให้มีรอยเลือด อันนี้ก็มาล้างหน้า แล้วก็จะทาขี้ผึ้งตรงจมูกไม่มีแผลถามว่าปวดไหมมันก็ปวดเวลาแบบ อย่างเราขยับปากเยอะๆเนี่ยขยับส่วนบนเยอะๆแล้วก็แบบเผลอขมวดคิ้วมันก็จะรู้สึกปวดรู้สึกเจ็บเรื่องนี้ปกติแล้วนี่แบบ เมื่อวานบวมนิดนึงอันนี้ก็คือปกติเลยอันนี้แค่ลูบๆได้จะให้คลำๆไม่ได้หรอก ก็ทาขี้ผึ้งบางๆ ถ้าหนาไปเรามีผลกับการตัดไหม เช้าของวันที่ 6 ตุลา 2568 ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้า
Wow.
แล้วก็ทาขี้ผึ้งแล้วก็ทำความสะอาดรูจมูก มันจะรู้สึกคันระยิบระยับตรงนี้ แล้วก็ จี๊ดๆตรงปลายจมูก ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เผลอไปโดนมันก็จะรู้สึกปวดแค่นั้นแต่ไม่มีช้ำ ไม่บวมนะ ที่กี้มันจะเผลอขมวดคิ้วทุกทีเลยขมวดคิ้วทีไรปวดทุกทีเลย วันนี้วันที่ 7 ตุลา 2568 เวลา 18 นาฬิกา แผลตอนนี้ไม่มีคราบอะไรทั้งสิ้นเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บแต่ถ้าโดนเนี่ย เมื่อไหร่เจ็บรู้สึกปวดนิดหน่อยแต่จะชอบเผลอเอามือไปเกาเพราะมันจะรู้สึกคันๆคันตรงที่เย็บนี่แหละแล้วก็ตรงขอบๆตรงนี้ที่มันนี่เลยมันจะรู้สึกคันแต่คันข้างในนะมันคันข้างในถ้าคันข้างนอกก็จะเป็นพวกที่แบบมีรอยเย็บแล้วก็ตรงร่องตรงนี้แค่นั้นตอนนี้ก็ เริ่ม เม้มปากได้แล้ว ก็ ดูมีมิติขึ้นแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มีช้ำหรือว่าบวมแต่ว่าสิวเซียนอ่ะจะขึ้นเยอะมากเลย สิวเซียนจะขึ้นตรงนี้เราไม่ได้ทาครีมอะไรเลยล้างแค่หน้าใช้โฟมล้างหน้า หน้ามันก็เลยแบบมันแบบมันมากๆเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ตุลา 2568 เวลา 2 ทุ่มมาอัปเดตอาการจมูกที่ทำไปนะ ตอนนี้รู้สึกคันมากคันแบบคันมากๆคันตรงนี้ แล้วก็คันตรงปลายจมูกมันจะรู้สึกคันแล้วก็มีสิวเซียนขึ้น อัปเดตอาการวันนี้วันที่ 9 ตุลา 2568 ตอนนี้ก็ปวดเล็กน้อย แล้วก็เจ็บปลายจมูกนิดนึง ไม่มาก ถ้าไปโดนก็คงจะเจ็บ ดูมีมิติมากขึ้น วันนี้ก็วันที่ 10 ตุลา 2568 เวลา 20:25 นะ ล้างหน้าเพิ่งเสร็จ ล้างหน้าเพิ่งเสร็จ จริงๆวันนี้จะนัดตัดไหม มีนัดตัดไหมแต่ทีไม่ได้ไป ว่าจะไปพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 11 สิ่งที่ทุกคนต้องเจอ มีสิวเซียน สิวเซียนจะเกิด เพราะว่ามันล้างหน้าแรงไม่ได้ มันต้องค่อยๆชโลมแล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าแล้วก็ค่อยๆไม่รู้ว่ามันอุดตันแต่แบบบริเวณนี้มันจะมีสิวเซียน ตรงนี้ก็จะเป็นไหมที่เราจะต้องไปตัดตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเจ็บหรือเปล่า ก็คงจะพยายามทำความสะอาดไม่ให้มันมีคราบได้มากที่สุด ก่อนหน้านี้มันจะรู้สึกขยับตรงนี้ไม่ได้เลย มันจะรู้สึกปวดตรงนี้ดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลย ตรงนี้มันจะ อันนี้ก็มีกดได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ควรกด ปกติ ชัดไหม ชัด แล้วเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้ตัดไหม